พอได้ ตำบลประชาพัฒนาครับ ท่านนายกสิทธิชัยภวภูตานนท์ หลานเจ้าปู่ครับมาพร้อมเจ้าปู่มาพร้อมกองเชียร์จากประชาพัฒนาธงสีเขียวขึ้นแล้วครับ อีสวัสดีอีกทีนึงครับเอากันสิวกันแลบันเฮา
ได้จักคณะแล้ว เวลาได้หนึ่งเลย
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือครับเป็นกำลังใจให้กับผู้แสดงด้วย ช่วงที่กรรมการฟังเสียงกลอง
ฟ้อนแต่กลองยาวต้องฟ้อนของเขาแล้วเดี๋ยว ทำไมได้กินลูกไข่แล้วมาเริ่มแล้วเนี่ย เออ บ้านเทียโกกองยาวมาใบพอใจเรียกเราตัวข่อย
หลานเจ้าปู่ครับ
มันเริ่มแรกกันแล้ว
ที่เพิ่งจะมาครับประชาพัฒนาส่งเข้าประกวด
ลูกข่อยไปหอดสุพรรณคนเด้ เออสุพรรณลูกข่อยก็ได้ไป ลูกข่อยไปได้ที่หนึ่งอยู่สุพรรณก็ได้ ทำไมลูกข่อยได้ไปหอดบางไส้คนเดียว
เคยได้แชมป์ถ้วยขอมาแล้วครับจึงจะได้ขึ้นมาดิวิชั่นหนึ่งถ้วยกอ ท่านนายอำเภอครับให้เจ้าหน้าที่ปิดแอร์ด้วยครับ ตอนนี้21 องศาครับ เอาสัก25พอครับท่านนายอำเภอครับ เราถ่ายทอดอยู่ในห้องแอร์เลยครับ
ว่าลงตลาดเตียแล้วนี่จานก็เบิ่งก็บ่ฟังเสียงกลอง ก็สังเกตเสียงกลอง กองไม่เดียวมันไปห้าน้ำเข้าไปแต่แม่น ลำเบิ่งบ่มั่นใจปานใด ลำบุว่านผู้เจ้าเบิ่งบ่เปียกเปียกอยู่ห้องนี้เรื่องว่าน่ะ ว่าเขาก็เล่นดีเด้
ร้องเลยครับ เทิงห้องเทิงข้างออกมาให้มันสวงครับ หลานเจ้าปู่ มาพร้อมกองเชียร์แล้วก็เจ้าปู่ครับ เจ้าปู่จงช่วยหลานด้วย เวอร์ชั่นที่2องค์การบริหารส่วนตำบลประชาพัฒนา นายกสิทธิชัยพบภูตานนท์พร้อมทีมงาน เด่นศรีชนมโนรา เอา อะไรปลื้มแบบลา บ้านเฮาเอิ้นว่าเอา ขอบคุณสาวแหล่ครับขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือ บ้านเรียงเคียงกันครับ ตอนนี้กรรมการมองไม่เห็นเลยครับ ท่านผู้ชมแถวหน้า ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเสียงปรบมือ แล้วก็โบกมือลา หลานเจ้าปู่ องค์การบริหารส่วนตำบลประชาพัฒนาส่งเข้าประกวด สุดยอด มาพร้อมกับเจ้าปู่ช่วยดูแลหลานด้วย ขอบคุณค่ะ หลานเจ้าปู่
มันยืนเมื่อไหร่แต่ที่แรก
พี่น้องครับเป็นจังไดกรรมการบ่เห็นใจเป็นทั้งหน้า ตรงหน้าเวทีครับขอความกรุณาครับ
ถ้าไม่นั่งก็ขยับนะครับ
ขอความกรุณาครับ
<laughs> จังหวะที่นางรำนั่งลงนะครับข้างบนเวทีไม่สามารถมองเห็นได้นะครับผม
กรรมการจะไม่เห็น ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คณะกรรมการต้องไปนั่งม่อๆนะครับ จึงจะมองเห็น ม่อๆโบกมือลา หลานเจ้าปู่ ขอให้โชคดี โอ้โห ขอบคุณครับที่แถวหน้าเราจะนั่งลงนะครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ครับขอบคุณ ท่าน ร้อยเอกสุรเชษฐ์ครับขอบคุณมากครับ ท่านผู้กองรองสุรเชษฐ์ร้อยเอกสุรเชษฐ์โคตรพัฒน์ขอบคุณมากครับ โอ้ โบกมือลาอย่างมั่นใจเช่นเดียวกันครับหลานเจ้าปู่เคยได้แชมป์ถ้วยขอแล้วขึ้นมาถ้วยกอ วันนี้เสือมาเจอสิงห์ นายกสิทธิชัยวภูตานนท์ พร้อมทีมงานท่านกำนันขนองจุมพล รางน้ำรองน้ำฝนนะครับกำนันเป็นไข สวดสวดครับ หลานเจ้าปู่ 19 นาที 18 วินาที ช่วงโบราณ 9 นาที 39 วินาทีครับ ปรบมือให้กับหลานเจ้าปู่อีกครั้งหนึ่งครับ กราบขอบพระคุณมากครับ
คณะต่อไปนะคะคณะที่ 3 ค่ะ สังวาสคนอีสานนะคะ หน่วยงานที่ส่งเข้าประกวดหน่วยงานอิสระค่ะ โดยคุณชนากรประทุมชัยค่ะ
นั่งลงหน่อยนั่งลงหน่อย
Ladies and gentlemen, this is the competition about long drum performance type A. To reach the trophy from His Excellency Dr. Sutin Klungsang, the Minister of Defense of Thailand.